สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานไจโรสำหรับเครื่องบินบังคับนะครับผมหลายๆคนที่เริ่มเล่นเครื่องบินบังคับเนี่ยก็จะมีความกังวลกลัวที่จะบินเครื่องบินตก ตัวไจโรนี้นะครับจะมาช่วยให้เรา save เครื่องบินได้มากทีเดียวครับ การทำงานของมันก็คือว่ามันจะคุมเครื่องบินของเราเนี่ยให้บินนิ่งบินตรงที่สุดนะครับไม่ว่าในตอนนั้นจะมีลม หรือว่าเครื่องบินจะหนักซ้ายหนักขวาหนักหน้าหนักหลังอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวไจโรเนี่ยจะช่วยควบคุมเครื่องบินของเราเนี่ยให้บินนิ่งอยู่ในระดับเดียวขนานกับพื้นโลกได้นะครับผมซึ่งในวันนี้ก็มาพร้อมกับตัว Hobby Eagle นะครับ เอ สาม เวอร์ชันสอง นะครับผมจะต่อยังไงตั้งค่ายังไง และใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ ในแพ็กเกจนะครับก็จะมีตัวไจโรหนึ่งตัว มีสายมีประแจตัวเล็กๆตัวนี้นะครับติดมาด้วย มีตัวเก็บประจุนะครับ แล้วก็มีกาวสองหน้านะครับผม ตัวนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับผม ถ้าเป็น speed ที่เสถียรหน่อยก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ สายที่เขาให้มาก็จะเป็นสายสำหรับพ่วง receive นะครับ จะมีทั้งหมด ห้า เส้นแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวไจโรนะครับ ไจโรก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ จะคล้ายๆ receive จะมีปุ่มใช้งานด้านบนตรงนี้เอาไว้ตั้งค่าต่างๆนะครับ มีจุดปรับ สาม จุดตรงนี้เอาไว้ปรับความแรงของการ trim ของ servo นะครับ แล้วก็มีจุดเชื่อมต่อนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะมี Input นะครับ แล้วก็ Output สาม จุด Output หนึ่งถึงสาม นะครับ Input มีอะไรบ้างก็จะเป็น เอ ไอ แอล ก็คือ Aileron นะครับ อี แอล อี ก็คือ Elevator อาร์ ยู ดี ก็คือ Rudder นะครับ แล้วก็ เอ็ม โอ ดี ก็ Mode นะครับผม เอาไว้สับโหมดเปิดปิดไจโรนะครับผม ก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีขาเหมือนกับ Receive เลยนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้ อันดับที่หนึ่งเราจะเชื่อมต่อไจโรกับ Receive นะครับ วิธีเสียบก็คือเสียบไล่ไปเลยนะครับ Channel หนึ่ง Channel สอง Channel สามนี่เว้นไว้นะครับ เป็นของ Speed แล้วก็เป็น Channel สี่ Channel ห้า เราจะใช้แค่สี่เส้นนะครับ ทีนี้การเชื่อมต่อกับไจโรนะครับ เราจะเสียบไล่ตั้งแต่ Channel ที่หนึ่งไปจนถึง Channel ที่ห้าเลยนะครับ ก็คือเอาสาย Channel ที่หนึ่งนะครับ มาเชื่อมต่อเข้ากับช่องแรกนะครับ ก็คือ Aileron การเสียบก็คือหันสีน้ำตาลลงด้านล่างนะครับนี่สีน้ำตาลอยู่แบบนี้นะครับผม Channel สอง ต่อไป Channel สี่ Rudder นะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ช่อง Rudder ตัวสุดท้าย Channel ที่ห้า แล้วก็จะเสียบไปที่โหมดนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปเชื่อมต่อกับ servo นะครับ ใช้ทั้งหมด สาม ตัว ก็คือแทนเป็น Aileron Elevator แล้วก็ Rudder นะครับ เอาหนึ่งนะครับ เอาสอง แล้วก็ เอาสามนะครับ ต่อไปทำการจ่ายไฟเลี้ยงให้กับ Receive นะครับ โดยเราจะใช้ไฟจาก Speed Controller ตัวนี้นะครับผม ก็เสียบช่อง สาม ไปที่ Receive ปกติเลยนะครับ เสร็จแล้วเสียบแบตเตอรี่เข้าที่ Speed เลยนะครับ หลังจากที่จ่ายไฟเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ไจโรทำงานแล้ว เราจะสังเกตดูนะครับ เวลาที่เราขยับไจโรใน servo จะทำงานนะครับ เห็นไหมครับ เอาหนึ่งเนี่ยก็คือเป็น aileron ก็คือตัวนี้นะครับ aileron จะควบคุมการเอียงซ้ายขวานะครับ ถ้าเราเอียงไจโรมันจะขยับนะครับ แบบนี้นี่คือ aileron นะครับ elevator elevator ตัวไหนก็คือเอาสองนะครับนะเอาสองคือตัวนี้นะครับ elevator จะควบคุมหางนะครับ เวลาที่หัวมันปักมันก็จะงัดช่วยงัดอย่างนี้นะครับ เวลาที่หัวเชิดก็จะช่วย งัดลงอย่างนี้นะครับ ส่วนที่สามคือ rudder นะครับ rudder จะช่วยควบคุมหางนะครับ สมมุติว่า หางปัดไปขวามันจะคุมกลับซ้ายนะครับ หางปัดไปซ้ายมันจะคุมขวานะครับ แบบนี้ไจโรจะมีวิธีการวางอยู่สี่รูปแบบ อยู่ที่เครื่องบินแต่ละลำว่าสะดวกติดตั้งแบบไหนนะครับ อาจจะติดตั้งแนวนี้นะครับ หรือติดตั้งด้านข้าง ถ้าติดตั้งด้านข้างในการทำงานก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับที่เราตั้งแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าซื้อมาใหม่แล้วไม่อยากปรับอะไรมากมาย ให้ติดตั้งแนวนอนแบบนี้เลยนะครับ หันด้านที่เป็นสายไฟไปด้านหน้าเครื่องบิน แบบนี้จะไม่ต้องตั้งค่าการติดตั้งของไจโรนะครับ เราจะตั้งค่า reverse ของ servo แค่อย่างเดียวก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผมจะนำตัวไจโรแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยไปติดตั้งกับเครื่องบินจริง แล้วก็มาดูกันว่าติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ เราจะมาติดตั้งไจโรกับเครื่องบินคันที่บอยลำนี้กันนะครับ เครื่องบินลำนี้จะมีด้านล่างที่สามารถเปิดได้แบบนี้นะครับ ก็คือเราจะติดตั้งไจโรตรงนี้เลย ผมจะแปะไว้ตรงนี้เลยนะครับ พยายามให้ตรงจุด ซี จี และหันไจโรให้ตรงนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็เป็น servo นะ aileron ก็คือเป็น out หนึ่งนะครับ เราก็จะเสียบ out หนึ่งเข้าไป up down หรือว่า elevator ก็คือ out สองนะครับ rudder out สาม สำหรับเครื่องบินปกติทั่วไปก็ประกอบประมาณนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าลำนี้เนี่ยมี flap ด้วย เพราะฉะนั้นผมจะติดตั้งปีกไปด้วย ซึ่ง flap มันก็จะมี servo ของ flap ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งปีกก่อนแล้วก็มาเสียบ servo เข้าไปอีกนะครับ Servo flap นะครับ เราจะเสียบไว้ channel ที่หกนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็เก็บ receive เข้าไปเลย เสร็จแล้วปิดแล้วก็ไขสกรูได้เลย เราจะมาใส่แบตแล้วก็มาเช็คดูนะครับว่าไจโรของเราเนี่ยทำงานถูกต้องไหม ถ้าทำงานไม่ถูกต้องเราก็จะ reverse นะครับ มาดูที่ aileron นะครับ ผมจะลองเอียงซ้ายนะครับ อ่าผมเอียงซ้ายแล้วสังเกตดูนะครับ aileron ขวาจะขยับขึ้นเห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเครื่องบินเอียงซ้ายเนี่ย เครื่องบินจะกันโดยการเลี้ยวขวาคือเอาขวายกขึ้นฝั่งนี้นะครับ ถ้าผมหักขวานะครับ สังเกตดูฝั่งซ้ายจะกันขึ้น อ่า อันนี้ทำงานถูกต้องนะครับ มาดูที่ up down นะครับ up เวลาที่หัวเครื่องชันลงเนี่ย มันก็ต้องช่วยอะไร มันต้องช่วย up นะครับ มาดู อ่า ถูกต้องเลยนะครับ เนี่ย เวลาเราชันลงแล้วมันจะ up ขึ้น อ่า ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ มันขยับค่อนข้างน้อยนะครับ ต่อไปมาดูที่ rudder นะครับ อ่า rudder จะช่วยเวลาที่หัวแกว่งซ้ายขวามันจะกันให้ สมมุติเราแกว่งไปซ้ายนะครับ มันจะกันไปขวา ถูกต้องไหม อ่ารู้สึกว่ายังไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งการติดตั้ง servo ของเราด้วยนะครับ ถ้าเราไม่อยากแก้โดยการตั้งค่าไจโร เราเพียงแค่ขยับก้านที่มันชี้ขึ้นเนี่ยให้ชี้ลง มันก็จะทำงานสลับทางกันแล้วนะครับ หรือถ้าเราไม่อยากสลับตรง servo เราก็สามารถที่จะตั้งค่าที่ไจโรได้นะครับ เราจะมาตั้งค่าที่ไจโรกันนะครับผม ในส่วนของไจโรนะครับจะมีฟังก์ชันการทำงานประมาณ แปด เมนู อันนี้ผมจำไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ วิธีการก็คือถ้าเรากดแช่เข้าไปนะครับ มันจะมีการกระพริบแบบนี้ ดูนะ นี่คือเมนูที่หนึ่งนะครับ อ่า ทิ้งไว้แป๊บนึง เมนูกระพริบสองครั้งคือเมนูที่สองนะครับ กระพริบสามครั้งก็คือเมนูที่สามไล่ไปเรื่อยๆจนถึงเมนูสุดท้ายแล้วมันก็จะมาวนเมนูหนึ่งใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค น่าจะวนมาเมนูที่หนึ่งใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากดออกนะครับ ก็คือกดแช่ กระพริบแบบนี้ อ่า กดแช่ก็คือกดออกมาเป็นฟังก์ชันทำงานปกตินะครับ ก็คือหลักๆที่เราจะใช้กับพวกเครื่องบินปีกแบบนี้นะครับ เราจะเริ่มที่เมนูที่สองนะครับ เมนูที่สองจะเป็นตัว reverse aileron นะครับ ก็คือถ้า aileron ทำงานสวนทาง เราเข้าไปที่เมนูที่สองนะครับ เมนูที่สามคือ elevator นะครับ ก็คือ up down ส่วนเมนูที่สี่ก็คือ rudder ซึ่งเมื่อกี้ rudder ของเราเนี่ยทำงานสวนทาง เพราะฉะนั้นเราจะเข้าเมนูที่สี่นะครับ อ่า ก็กดแช่เหมือนเดิมนะครับ อ่า ให้กระพริบแบบนี้ หนึ่งนะครับ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ กดหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นสีฟ้า ถ้าเราจะ reverse เรากดหนึ่งทีนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นสีแดงนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ปล่อยมันไปแบบนี้ก่อนนะครับ อ่ากระพริบแบบนี้คือการเซตค่านะครับ แล้วมันจะไปเมนูต่อไป ถ้าเราไม่อยากตั้งค่าในเมนูต่อไปเราอยากออกเลยเราก็กดแช่เพื่อออกเลยนะครับ อ่ากลับมาใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวมาปิดแล้วก็มาดูกันว่า rudder ของเราทำงานถูกต้องไหม ลองนะครับ ถ้าเราหันหัวไปขวาเนี่ยมันต้องกันซ้ายนะครับ อ่า ไม่รู้ว่ามองเห็นไหม เดี๋ยวผมจะหันหัวไปทางขวา หักซ้ายแล้ว rudder กันขวา ถูกต้องครับผม อ่า up down อีกที ถ้าหัวปักลงมันจะงัดหางขึ้น เห็นไหมครับ อ่า ถ้าหัวชันมันจะหักหางลงนะครับ aileron aileron ถ้าเครื่องเอียงขวา มันจะกันซ้าย ก็คือถ้าเอียงขวาซ้ายจะยก อ่า ลองดู อ่า ถูกต้อง เอียงซ้ายขวายกนะครับ อ่า เวลาสังเกตว่าไจโรทำงานไหมก็แค่เขย่าดูนะครับ ถ้ามีเสียง servo แบบนี้คือ ไจโรทำงานนะครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของรีโมทนะครับ เราจะตั้งค่ารีโมทให้สามารถทั้งเปิดและปิดไจโรได้ กรณีที่เราอยากจะบินแบบอิสระไม่ต้องใช้ไจโรเราก็สามารถที่จะปิดได้ผ่านรีโมทนะครับ วิธีเซตค่ารีโมทให้เปิดปิดไจโรได้นะครับ อันดับแรกกดขวาบนแช่นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ประแจ กดขวาบนอีกทีนึงนะครับ เลื่อนลงมาที่เมนูที่สี่นี่นะครับผม กดโอเค เราจะใช้ควบคุมเปิดปิดที่ Channel ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Channel ห้า จะควบคุมสวิตช์ A อยู่ ให้เราเปลี่ยนเป็นสวิตช์ที่อยู่ตรงที่เราจะเปลี่ยน ผมจะใช้เป็นสวิตช์ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือสวิตช์ C นะครับ โอเค แล้วก็เปลี่ยนเป็นสวิตช์ C นะครับ กดปุ่ม Up ตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเป็น C แล้ว เสร็จแล้วก็กดแช่ด้านล่างนะครับ นี่คือ save นะครับ เรามาดูที่ไจโรนะครับ ปกติแล้วจะขึ้นไฟสีฟ้านี่คือไจโร on นะครับ ถ้าเกิดเราสับสวิตช์มาตรงกลางมันจะขึ้นสีแดงนะครับ นี่คือไจโร off นะครับ ก็คือการทำงานของไจโรโดนตัดออกไป ตอนนี้เราก็ตั้งค่าแล้วก็ติดตั้งไจโรเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ใบพัดแล้วก็นำเครื่องนี้ออกไปทดสอบกันเลยนะครับ ว่าติดตั้งไจโรแล้วเนี่ยจะบินเป็นยังไงบ้าง แบตที่ใช้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามเซลล์ อ่า ตอนนี้ไจโรทำงานแล้วนะครับ ลำนี้มี flap เดี๋ยวมาดู flap กันนะครับ อ่า มี flap นี่นะครับ เปิด flap แล้วก็มีฟังก์ชันตัดการทำงานของใบพัดด้วยนะครับ อ่า ปกติก็คือแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะตัดกำลังของใบพัดเราสับสวิตช์ซ้ายสุดลงมานะครับ ใบพัดก็จะไม่ทำงานนะครับ อ่า แล้วก็ flap ก็คือถัดมาจากตรงนี้เลยนะครับ เปิด flap ก็คือดึงลงนะครับ ตัว flap ก็จะเปิดประมาณนี้นะครับ ดันขึ้นก็คือปิดนะครับ เปิดปิด อ่า เช็คซ้ายขวา ขวาขึ้นนะครับ ซ้ายซ้ายขึ้น อ่า up down ดูหางตรงนี้ครับ หางขึ้นลง อันนี้ผมจะปรับไว้สำหรับมือใหม่เลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความไวของ up down แล้วก็ aileron นะครับ วันนี้มีลมด้วยนะครับ ลมค่อนข้างแรงใช้ได้เลยวันนี้ อ่า ใส่ไจโรก็จะนิ่งแบบนี้เลยนะครับผม มีลมก็จะแกว่งๆตามลมเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่โดยรวมคือปล่อยมือได้นะครับ จังหวะนี้เปิดแฟลปครับ นี่เปิดแฟลปเครื่องจะยกขึ้นนิดนึงนะครับ จะมีแรงยกแล้วก็จะบิน slow ได้ครับผม อันนี้คือบินตามลมนะครับ เดี๋ยวจะลองสวนลมกลับมา นี่จะลอง slow ดูนะครับ ประมาณนี้เลยทีเดียว โอ้สวยงามจริงๆลำสีส้มมองเห็นตั้งแต่ไกลนะครับ เปิดแฟลช slow ไฟล์แบบนี้ก็ ถือว่าสวยงาม ลมแรงมากเลย โอ้โห ลม <laughs> จะลงได้ไหมเนี่ย อ่า มาเดี๋ยวลอง landing ครับ เดี๋ยวดูจังหวะลมด้วย ลมค่อนข้างแรงมากเลย โอเค ทิ้งตัวลงมานะครับ อู้ ลมส่ง โอเค มาเบาๆ โอเค ลมพัดนะครับ ลมมาทางนี้แรงมากเลย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ First Flight เครื่องบินคันที่บอยลำสีส้มนี้นะครับ ก็ถือว่าวันที่เรามาตอนนี้เนี่ยลมแรงมากๆเลยนะครับ ตอนขึ้นไปนี่พอทนนะ แต่พอบินไปสักระยะหนึ่งนะครับผมตอนที่เราจะลงเนี่ยลมกระโชกและลมแรงโดยเฉพาะข้างบนที่เลยปลายยอดยางไปเนี่ยลมค่อนข้างแรงนะครับ เราลงเมื่อกี้จะสังเกตได้เลยว่า แม้กระทั่งที่จะแตะพื้นแล้วนะครับ ลมยังสามารถพัดให้เครื่องบินหงายได้เลยทีเดียวครับผม การที่มีไจโรเนี่ยมันช่วยตรงนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะบินสู้ลมได้หรือว่ามือใหม่ที่ไม่เคยบินเนี่ยสามารถบินได้ง่ายครับ นี่ก็คือการทดสอบ First Flight ลำนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ